วันนี้เราจะมาสุ่มหา King ห้า ID กับตั๋วดำทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบ ใบ จะเป็นยังไง ไปดู ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มคิงนะครับทุกคนนะ แต่คลิปที่ผมจะนำเสนอทุกคนตอนนี้เป็นคลิปที่ตัดมาจาก live stream ในตอนเช้าเลยนะครับทุกคนนะ และคลิปแรก ID แรกมันมีปัญหานะครับทุกคนผมต้องขออภัยด้วยนะ ก็จะเหลือแค่ สี่ ID นะครับทุกคนนะ แต่ความสุดความเดือดเดือดแน่นอนนะครับทุกคน ถ้าสำหรับใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งนะ ตอนนี้อยู่ขอแนะนำ Richman Shop นะครับทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover One Punch Man อาร์ วี สามารถเติมได้ที่ Richman Shop เลยนะครับทุกคนนะ ไปดูกันเลยไป
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ BlackCloverMobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคครับทุกคนนะ ความสนุกเป็นยังไงไปดูกันไป
ก็อยู่กันที่ ID ที่สองนะครับทุกคน ID นี้ก็เป็น ID สายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้า นะ ซึ่ง ID นี้ก็อยู่ในเว็บไซต์เต่าเชช็อปนะครับทุกคนนะ ใครสนใจก็สามารถไปจัดกันได้
สำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover หรือเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover ขอเสนอเต๋าเชช็อปครับผม อัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ทุกคน ใครยังไม่มีสมาชิกสามารถไปกดที่สมัครสมาชิกได้นะครับผม สมัครสมาชิกก็กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ทุกคนนะ ผมจะกรอกมั่วไปนะ W E E ห้าห้า กันนะ เป็นชื่อผู้ใช้ครับผม ส่วนรหัสจะเป็นต้องตั้งขั้นต่ำเจ็ดตัว ผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะผมยืนยันรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมส่วนอีเมลทุกคนใส่มั่วได้ผมเป็นอย่างเงี้ย ผมใส่มั่วไปนะอีเมลอ่ะอีเมลผมใส่มั่วเลยทุกคนนะ ไม่ต้องใส่ถูกก็ได้นะสำหรับอีเมลทุกคนนะ และกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคนนะ อ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยทุกคนนะ ในเว็บผมก็จะมี ID ดองตั๋วล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดทุกคนนะที่เปิดทุกวันเสาร์นะแล้วเป็นกล่องสุ่มสุลต่านทุกคนเริ่มต้น สิบห้า บาทมีเกลือทุกคนนะในกล่องก็จะมีพวกตั๋วดำ ID ไก่ตั๋วแล้วก็เป็น ID รหัสเทพนะครับผมแล้วก็เป็นเงิน wallet ทุกคนนะแล้วก็กล่องสุ่มสิบบาทวัดใจทุกคนนะกล่องนี้ก็จะมีพวก support ID รหัสเทพแบบว่าไม่เทพมากทุกคนนะแล้วก็เป็นไก่ตั๋วแล้วก็ดองดำครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสุดเทพผมเป็นกล่องสุ่มสุดเทพแบบว่าไม่มีเกลือทุกคนนะในกล่องนี้ไม่มีเกลือกล่องละยี่สิบห้าบาททุกคนนะจะเป็น ID ระดับเทพแบบหลาย ID มากๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมสต็อกให้ทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเติมสต็อกให้นะผมแล้วก็มีเป็นเงิน wallet ไก่ตั๋ว support แล้วก็จะเป็น ID ดองดำนะทุกคนนะสำหรับกล่องสุ่มระดับเทพนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมทุกคนสินค้าเพิ่มเติมก็จะเป็น ID สุดเทพที่ตอนนี้ผมยังไม่ลงสต็อกทุกคนนะเป็น ID One Punch Man สุดเทพนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็น ID อาร์ วี สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็เป็น ID ดองตั๋วเซิร์ฟล่าสุดนะทุกคนนะและสำหรับใครอยากได้โค้ดไปสุ่มฟรีทุกคนนะกดที่ติดต่อกดที่ติดต่อไปจะเด้งมาที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะสามารถมารับโค้ดสุ่มฟรีกันได้นะผมแค่แจ้ง username ที่สมัครในเว็บผมนะครับผมประมาณนี้ครับผมฝากกันด้วยครับ
ได้นะครับทุกคนมาตอนนี้อันดับพลังอยู่ที่เจ็ดเอ้ยที่เก้าของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนะล่วงมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ตัวละครก็นำทัพด้วยสวีดิวแล้วก็เป็นโซนิกครับผมแล้วก็โบลอสนะครับทุกคนนะเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ID นี้นะครับทุกคนนะอยู่ในเว็บนะครับผมนะมาวันนี้เราจะมาจัดเจ้า KingUR ครับทุกคนนะก็ ID นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนะน่าจะการันตีหรือเปล่ามาดูกันทุกคนเปิดไปก่อนเลยกันทุกคนสิบใบแรก สิบใบแรกเป็นอะไรมาดูครับผม ปึ๊บไปครับผมกดข้ามนะครับทุกคนสิบใบแรกปึ๊บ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 อื้อหือต่อครับผม โลที่สองผมโลที่สองต่อกันแบบรวดเร็วทันใจครับผมนะ เปิดหลาย ID ครับผมวันนี้โลที่สองหยาดไฟ ยังไงเฮ้ย ผู้ได้รับคิงโอ้โหไม่ใช่กู ไม่ใช่กูน้องใครวะ ใครมันได้ตัดหน้าพี่เลยวะ โอ้โหมีคนได้ตัดหน้าดิ โอ้โหโลที่สาม เอาแล้วครับผมโลที่สี่ต่อครับผมแบบต่อเนื่องครับทุกคนนะแบบไม่มีอีโก้ครับผมโลที่สี่ไป ไปผมคิง ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วแต่ผมว่ายังไงก็การันตีทุกคนเพราะเราไม่มีอะไรเลยนะ จริงๆเราไม่มีอะไรเลยทุกคนอาจจะโดนการันตีได้นะ เพราะว่าไม่มีอะไรอ่ะต้องพูดจริงๆว่าเราไม่มีอะไรโอ้โหเป็นหินมาครับผมนะ เป็นเม็ดแรกเป็นหินมาครับผม ไปต่อครับผมโลที่เท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนนะเรากดอย่างเดียวนะ เรากดอย่างเดียวครับผม ไม่สนลูกใครเรากดอย่างเดียวทุกคนไปผมกดข้ามไป ตัวนี้ยังไงยังไงโอ้โหไปต่อครับผม ไปต่อไปต่อไปต่อครับผม ไปต่อครับผม กดข้ามรัวทุกคนผมกดข้ามรัวนะ ตอนนี้น่าเปิดที่หกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะทุกคนนะเปิดที่เจ็ดต่อไปเลยกัน เปิดที่เจ็ดต่อไปเลยนะครับทุกคนนะ เปิดที่เจ็ดขอลุ้นหน่อยครับผมเป็นสุ่มกดสุ่มไปไซตามะกระโดดต่อยไปครับผม กระโดดต่อยก้อนเกลือหรือเปล่าโอ้โหเป็นประกายแสงสีม่วงครับผม อ้าวเป็นประกายแสงสีม่วงครับทุกคนนะ ยังยังไปต่อครับผม ไปต่อครับทุกคนนะ เปิดที่เท่าไหร่นะไม่รู้ครับผม เปิดที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไปกดข้ามผมกดข้าม ยังไงยังไงโอ้เป็นประกายแสงสีทองครับทุกคนนะเป็นประกายแสงสีทองแต่ตัวอะไรมาดูครับผม ตัวอะไรมาดูนะครับทุกคนนะ ฟึบฉันไม่ได้ปกปิดเรื่องอะไรเลยเป็นเจ้าคิงครับทุกคนนะเออเป็นเจ้า KingUR ซึ่งยังไม่ใช่ตัวมันนะทุกคนนะเป็นตัว เอส เอส อาร์ นะต่อไปครับผม เปิดที่อะไรแล้วไม่รู้เรากดรัวๆผมช็อตนี้ เรากดรัวๆกดข้ามเลยครับทุกคนนะ มาผมว่ายังไงน่าจะโดนการันตีนะสำหรับ ID นี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปเท่าไหร่ละผมส่องก่อนตอนนี้ผมเปิดไปทั้งหมดกี่ แล้วผมขอดูก่อนนะครับฟรีบ ผมเปิดไปทั้งหมด ร้อยใบนะครับทุกคนนะตอนนี้เรามีหิน สองเม็ดนะครับทุกคนนะเราขาดหินอีกสองเม็ดลูกแก้วอีกหนึ่งนะ มามาดูกันน่าจะโดนการันตีว่ะ อีกแปดสิบใบการันตีนะครับทุกคนนะไปต่อ เปิดที่โอ้โหเป็นหินออกมาครับผมนะหินมาสามเม็ดแล้วครับทุกคนนะผมว่าไม่รอด เปิดที่ร้อยยี่สิบครับผมผมว่าไม่รอดทุกคนทรงนี้นะ ผมว่าไม่รอดเปิดที่ร้อยยี่สิบครับผม ฟึบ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 โอ้โห เปิดที่ร้อยสามสิบครับผมไปกันต่อเปิดที่ร้อยสามสิบ มา กดข้ามเลยทุกคนนะเปิดร้อยสามสิบโอ้โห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  เปิดที่ร้อยสี่สิบครับผม มาเปิดที่ร้อยสี่สิบทุกคน ไปเปิดร้อยสี่สิบไปอะไร ไปอะไรไปอะไรคิงหรือเปล่าโอ้โหเปิดร้อยห้าสิบทุกคน เอาแล้วทุกคนผมว่าการันตีแน่นอนนะไอดีนี้ค่อนข้างเกลือมาก เปิดร้อยห้าสิบผม เปิดที่ร้อยหกสิบครับทุกคน น่าจะโดนว่ะ น่าจะโดนการันตีล่ะ ร้อยหกสิบ ร้อยสิบลูกแก้วได้ปะ โอ้โหเป็นคิงครับผมโลก็คือล่างไม่ใช่คิงด้วยทุกคน ไม่ใช่คิงด้วยเป็นวัคซีนแหม่นะผมนะหลุดเลทครับผมโอ้โหเกินไป เกินไปวัคซีนแหมนโอ้โห กี่เปิดแล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมขอส่องก่อน เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเปิดเกินโอ้โหตอนนี้ขาดลูกแก้วทุกคนนะร้อยหกสิบใบครับผมนะไปยี่สิบใบการันตีครับผม น่าจะการันตีอะทุกคนนะ ไม่ก็เปิดที่อาจจะออกออกลูกแก้วนะ ถ้าเปิดนี้ออกลูกแก้วเนี่ยเราก็ต้องเอาให้ครบร้อยแปดสิบใบอยู่ดีนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนะการันตีไอดีนี้ครับผมไป ไป กดข้ามเลยครับผมไอดีนี้การันตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคลูกแก้วไม่ออกด้วยเป็นไงการันตีลูกแก้วไม่ออกนะครับทุกคนนะ โอเคครบร้อยแปดสิบใบเราก็ประสานเจ้า KingUR นะผมใน ไอ ดี นี้นะครับผมปึ๊บโอเคเพิ่มมาหมื่นสอง หมื่นสอง ตรงนี้หมื่นสอง แล้วก็อีกหมื่นสองผมแล้วก็ประสานไปเลยครับผมเป็นปลุกตื่นไปเลยเป็น KingUR ครับผม มาจังหวะนี้ประสานไปครับผม เหมือนเดิมครับผมนะนาฬิกาเท่มากเลยเท่มากจริงนะ ถือว่าเท่ผมนะเป็นตัวนี้ตัวละครนี้ผมมองว่าเท่ ก็ย้อมแมวไหมก็ย้อมผมนะแต่ก็เท่อยู่เออ ก็มาใส่ทีมแทนเจ้าทัตสึมากี้เลยนะครับทุกคนนะสำหรับเจ้า KingUR นะครับทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะใครสนใจก็สามารถไปแจกกันในเว็บผมได้นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ผมเอาเข้าศูนย์ฝึกก่อน เอาเข้าศูนย์ฝึกก่อนแล้วกันอันนี้ปลดล็อกไปเลยเอาเข้าศูนย์ฝึกนะเจ้า KingUR ใส่ไปโอเคพลังเพิ่มมาห้าแสนผมนะประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวไปต่อ ไอ ดี ต่อไปเลยครับผมนะวันนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี ของพี่แดนนี่นะครับทุกคนนะเป็น ไอ ดี ที่สามแล้วนะทุกคนนะสำหรับวันนี้นะทุกคนเราจะมาส่งเจ้าคิงครับทุกคนขึ้น part สองกันนะ ไอ ดี นี้คือเอา part สองนะครับทุกคนนะตอนนี้พี่แดนมีอะไรบ้างมีหินอยู่มีหินอยู่หนึ่งเม็ดนะครับทุกคนนะจะการันตีสามร้อยใบหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะเราซัดไปก่อนเลยสิบใบแรกครับผมไปดูกันเลยสิบใบแรก ยังไงกดข้าม สิบใบแรกครับผม โหลดนิดนึงครับผมโหลดนิดนึงสิบใบแรกครับผมโอ้โหต่อครับผมนะต่อไปที่โลที่สองครับผมนะยี่สิบใบครับผม ไปกันต่อยี่สิบใบครับผมฟึบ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 อือหืออือหื อือหือไปกันต่อทุกคนนะ roll ที่สามผมนะลุยยาวๆลุยยาวๆทุกคนนะ roll ที่สามกดข้ามผม roll ที่สามผมยังไงยังไงโอ้โห roll ที่สามไม่ใช่เราทุกคนนะ roll ที่สี่ครับผม roll ที่สี่เป็นเราหรือเปล่าทุกคนมาดูกัน roll ที่สี่เป็นเราหรือเปล่าผมนะกดข้ามแล้วทุกคนนะ roll ที่สี่ยังไงเป็นเราหรือเปล่าโอ้โหมีกระตุกนิดนึง ยังไม่ใช่ครับทุกคนนะ roll ที่ห้าต่อเลยครับผม roll ที่ห้าต่อเลยขอสักสองร้อยหกสิบใบได้ปะให้พี่แดนเหลือตั๋วหน่อยแล้วกันนะโอ้โห roll ที่ห้าเป็นสีทองครับทุกคนนะฉันยุ่งมากๆทุกคนได้โปรดหลบได้ไหมเป็นเจ้าคิงร่างแรกครับผมนะ โอ้โหเอาจัดจัดทุกคนนะ มาแล้วตัวหนึ่งมาทุกคนนะ ยังไม่มีอะไรเหลือ roll ที่หกมีโอกาสนะทุกคนนะ roll ที่หกมีโอกาสเป็นสีทองนะเป็นสีทองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นสีทองแบบอะไรนะครับทุกคนนะ roll ที่หกเป็นอะไรมาดูกันลูกแก้วหรือหินโอ้โหไม่ออกครับทุกคนนะ โอ้โหเริ่มหยาบทุกคนเริ่มหยาบเริ่มหยาบเริ่มหยาบ roll ที่เจ็ดต่อผม roll ที่เจ็ดยังไง roll ที่เจ็ดยังไงหินหรือลูกแก้วโอ้โหเป็นหินครับทุกคน อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แดงเอา part สอง ท่องไว้พี่แดงเขาเอา part สองทุกคน roll ที่แปด roll ที่แปด roll ที่เก้าผมไม่ลุ้นนะ ไป roll ที่เก้าผมผมกดแบบไม่มีอีโก้อะผมบอกเลยกดแบบไม่มีอีโก้อะทุกคนนะกดเหมือนตังตัวเอง แต่ตังคนอื่นนะครับผมตังพี่แดนนะตังของพี่แดนนะไม่เอาไอดีมานะครับผมสุ่มทุกเดือนเลยนะครับของลูกพี่ใหญ่ของเรานะลูกพี่แดนนี่นะทุกคนนะ ไปครับผม ไปกันต่อทุกคน roll ที่สิบผมขออนุญาตกดสุ่มแบบไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีม่วงครับผม โอ้โหเป็นประกายแสงสีม่วงทุกคนนะขอไปเห็นเป็นลูกแก้วได้ปะ หนึ่งร้อยใบละขอไปเห็นเป็นลูกแก้วโอ้โหไม่มาทุกคนนะ roll ที่ร้อยสิบเอ็ดครับผมนะ ร้อยสิบเอ็ดใบนะครับทุกคนนะมาดูกัน ร้อยร้อยสิบใบไม่ใช่ร้อยสิบเอ็ดใบผมพูดผิด ร้อยสิบใบครับผมมาดูกันโอ้โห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 ยังครับทุกคนนะ ร้อยยี่สิบใบครับผม ร้อยยี่สิบใบยังไง มาดูกันทุกคนร้อยยี่สิบใบ ฟึบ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  ร้อยสามสิบใบผมไปต่อ ไปต่อร้อยสามสิบใบทุกคน ร้อยสามสิบใบกดข้ามผมร้อยสามสิบใบยังไงฟึบฟึบฟึบโอ้โห ร้อยสี่สิบใบผม ไปดูกันร้อยสี่สิบใบทุกคนยังไง ร้อยสี่สิบใบยังไงผมร้อยสี่สิบใบกดข้ามไป ร้อยสี่สิบใบโอ้โห โอ้เป็นจริงครับผมฉันไม่ได้ปกปิดเรื่องอะไรเลยโอ้โห เป็นจริงครับผมนะร้อยสี่สิบใบ เฮ้ย เฮ้ย ร้อยห้าสิบใบลูกแก้วมาเหอะลูกแก้วลูกพ่อ ลูกแก้วลูกใจมาลูกแก้วมาหน่อย โอ้โหเป็นหินชิบหายทุกคนผมว่าเละว่ะ ผมว่าเละว่ะทุกคน ร้อยห้าสิบใบแล้วลูกแก้วไม่ออกทุกคนผมว่าเละว่ะ ผมว่าโดนการันตีสามร้อยใบว่ะทุกคนไอดีพี่แดนนี่เนี่ยโอ้โหหยาบมาก หยาบมากทุกคนร้อยหกสิบใบ หยาบจริง หยาบจริง ถ้าตัวเนี้ยผมโดนสามร้อยใบ part สอง ผมจะไม่ขอทำ part สองในผมจะไม่ขอเปิด part สองใน ไอ ดี พี่แดงแหละ ผมพูดตรงนี้นะทุกคนนะผมพูดตรงนี้เลย ผมจะขอเปิดแค่ part หนึ่งใน ไอ ดี พี่แดนต่อต่อไปนี้นะ ถ้ามันโดนการันตีสามร้อยใบนะผมบอกแค่นั้นแหละเออ คือไม่ไหวว่าร้อยแปดสิบใบทุกคนนะดู โอ้โห ร้อยเก้าสิบใบผม มาดูกัน ดูกันร้อยเก้าสิบใบ เป็นตัวอะไร ร้อยเก้าสิบใบโอ้โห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  สองร้อยใบครับทุกคน เฮ้ยลูกแก้วไม่ออกเลยอะสองร้อยใบถามจริง โอ้โหลูกแก้วออกเถอะ โอ้โหกุมคาเมว่ะโอ้โหสองร้อยใบลูกแก้วไม่ออกโอ้โหเกลือมากทุกคน เกลือมาก โอ้สองร้อยสิบใบ โอ้โหเป็นคิงผมฉันเองก็ไม่มีทางเลือกโอ้โหเป็นคิงจะได้กากทุกคน แต่ลูกแก้วยังไม่ออกเกลือมาก เกลือจริงโอ้โห ไปผม โอ้โหกุมขมับเลยวะ สองร้อยยี่สิบใบ ไปต่อ ยังไงสองร้อยยี่สิบใบ โอ้โหแม่งกว่าแม่งจะมา เอา part หนึ่งไปก่อนทุกคนโอ้โห part หนึ่งผมขอรับของนะ กว่าแม่งจะมาทุกคนตอนนี้ผมขาดเท่าไหร่บ้างขอขอส่องดูก่อน โอเคผมรับมา ผมรับมาผมประสานคิงก่อนนะครับทุกคน ประสานไป โอ้โหหนักหนักใจอ่ะหนักใจจริง หนักใจจริงทุกคนสองร้อยยี่สิบใบลูกแก้วไม่ไม่โผล่ บ้าจัด บ้าเกิน โอเคประสานแล้วผมเป็น KingUR ครับผม พาสซีฟพิเศษขั้นหนึ่งเลยทุกคนนะเอฟเฟกต์นาฬิกาเหมือนเดิมครับผม โอ้เกลือมากอ่ะเกลือจริงเกลือจริง เกลือจริงไม่ติงนัง โอเคแล้วเราจะไปต่อครับผมนะ เราจะประสานต่อเราขาด นี่เปิดใช้ไปเลยครับผมพลังเพิ่มมาแน่นอน เท่าไหร่ เยอะอันนี้ขาดลูกแก้วลูกหนึ่ง หิน ขาดหนึ่งอันลูกแก้วลูกหนึ่งหินขาดหนึ่งอันในแปดสิบใบโอ้โหยากว่ะ ยากว่ะทุกคน ยากว่ะลูกแก้วต้องมาเบิ้ลว่ะ ลูกแก้วต้องเบิ้ลว่ะ ลูกแก้วต้องเบิ้ลก่อนว่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ้าวเราเช ไป สองร้อยสี่สิบใบ อือหือสองร้อยห้าสิบใบ คือไอ้แค่กูกดไปเงินตัวเองเลยน้องอือหือสองร้อยห้าสิบใบ ไป ไป อ้าว อ้าว เสียงแหบเสียงแห้งอืม ไปต่อสองร้อยหกสิบใบ เอ้ย อ๋อเหลือตัวเลยจริง โอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบใบ ลุย ลุยไซตามะกดข้าม สองร้อยเจ็ดสิบใบเหลือตัวเฮ้ยอย่าการันตีเลยร้องละ โอ้สองร้อยแปดสิบใบ โอ้ย เฮ้ยแค่การันตีผมก็จะไม่สุ่มอีกนะทุกคนนะ part สองในดีของพี่แดนนี่นะผมพูดไว้ตรงนี้นะตั้งอย่างสองรวมสมาธิ เพื่อต่อกรกับน้องเล็กของข้า การันตีแน่นอนทุกคน สองร้อยเก้าสิบเลย โอ้ขอโทษพี่ แดนด้วยครับผมแม่งการันตีว่ะพี่โอ้โหมึงมาทำไมอะตอนเนี้ย โอ้โหมันมาทำไมอ่ะคือมันยังไงมันก็ต้องเอาอ่ะทุกคนมันต้องเอาเพื่อสิบเฟสอ่ะพี่แดนเขาต้องจะเอานะแต่ผมไม่ค่อยว่ากันนะหรือพี่แดนเขาไม่เอานะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวรอรอพี่แดนแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมขอทำ passive พิเศษขั้นสองให้กับคิงนะอ่ะอย่างน้อยมันก็ไม่สามร้อยใบวะ <laughs> โอเคเป็นคิง part สองนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะใน ไอ ดีของพี่แดนก็ part สองทุกตัวอยู่แล้วครับทุกคนนะไม่ต้องห่วงนะ part สองทุกตัวแล้วนะใน ไอ ดีของพี่แดนนี่นะ บอกเลยว่าสุดๆอ่ะสุดจริงๆสุดจริงๆนะทุกตัวนะเออเดี๋ยวผมขอเอาคิงไปใส่ไอ้ฝึกฝนให้พี่แดนนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวให้พี่แดนเขาปั้นนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันในแบบสุดๆนะคิงของพี่แดนนี่นะทุกคนนะโอเคใส่ในฝึกฝนให้พี่แดนนะครับผมเป็นประมาณนี้ทุกคนนะเออในดีของพี่แดนนะไอดีนี้ก็ อยู่เซิร์ฟเดียวกับตัว bug โคตรสุลต่านนะเจ้าโซนะครับทุกคนนะก็เจ็ดดาวทุกตัวนะก็ถ้ามีวาสนาได้รีวิวไอดีโซก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกคนนะโอเค ไปดีถัดไป ไอ ดี ที่สี่ครับทุกคนนะเป็น ไอ ดี หลักของผมนะซึ่งอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์นะอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับ ไอ ดี แรกเลยที่เพิ่งเปิดไปที่ดวงโคตรดีนะของน้องสมาร์ทไปนะครับทุกคนนะอ้าวน้องสมาร์ทหายไปไหนวะเอาแล้วเปลี่ยนชื่อเหรอวะสมาร์ทเปลี่ยนชื่อเป็นเท่มากเหรอวะ อ๋อไม่ใช่ซาสกิครับทุกคนนะอยู่หกเซิร์ฟเวอร์ผมดูแบบผิดนะ ไอ ดี นี้เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะก็เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ผมมีตั๋วดำทั้งหมดสามร้อยหกสิบใบนะยังซื้อไม่ครบแล้วครับผมก็จะเอาแค่ King Part หนึ่งพอนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะแต่ผมก็ไม่เหลืออะไรจริงๆผมไม่มีอะไรนะหินเหินก็ไม่มีนะ ก็ขอแค่ไม่เกลือพอ อันนี้ผมขอรับตั๋วม่วงไปก่อนหนึ่งใบ และขอไปเปิดตั๋วม่วงก่อนเลยละกัน สิ่งที่อยากได้อยากได้เป็นหินปีศาจ <laughs> อยากได้เป็นหินปีศาจนะไม่ขออะไรมากอยากได้เป็นหินปีศาจนะ
ถ้าถ้าไม่มีหินมันแทบบังคับการันตีเลยปะ
ใช่อยากได้เป็นหินแทบบังคับการันตีเลย นอกจากนอกจากจะดวงดีร้อยหกสิบใบ
ร้อยร้อยหกสิบร้อยหกสิบไปก็ต้องออกออกก็ต้องออกไอ้พวกหินหินอะไรเนี้ยสามสามอัน
ไป ใช่ต้องออกตั้งแต่เปิดสิบอะต้องออกตั้งแต่เปิดสิบเปิดสิบกว่าเนาะจริงๆนะ มาครับทุกคนสิบใบแรกไปแต่ผมเตรียมใจไว้แล้วนะว่าน่าจะโดนการันตีนะสำหรับ สำหรับตัวหลักของผมนะเพราะเราไม่มีอะไรเลยทุกคน ถ้าเราไม่มีอะไรเลยมันเสี่ยงการันตีค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะไปสิบใบแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมต่อไปครับผม ต่อไปต่อไปยังไงเปิดที่สองครับผมกดเลยแล้วกันข้ามเลยข้ามเลยผมไม่เสียเวลานะ เพราะว่าลุ้นไปกันนะครับทุกคนนะคนจะมามันก็มาครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสทุกคน ดูช่องผมอะไม่ต้องลีลาไม่ต้องแบบว่าปล่อยอุกกาบงอุกกาบาตแล้วคุณลุ้นแม่งไม่ลุ้นแล้วครับผมเปิดไปเปิดที่สามคนเปิดที่สี่ต่อ เปิดที่สี่ต่อ มาทองมาก่อนมา ทองมาให้ชื่นใจอะมา โอ้โหเปิดที่สี่ยังเงียบกริบอยู่ของคนนะ เปิดที่ห้า เออเฮ้ยเปิดที่ห้า ยังไงเปิดที่ห้าเปิดที่ห้ามาไหมทองไหม
ว่ารอการันตีทัวร์ตรงนี้
อ๋อเปิดที่หกครับผม อ๋อเงียบกริบเงียบกริบเลย เงียบกริบเลยลูกแก้วมาแล้วก็เท่านั้นนะผมบอกก่อนนะ โอ้โหริวกิจผู้พิทักษ์ทำไปสี่ดาวนะตัวบัคเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์นะทำไปถึงสี่ดาวนะ โอ้โห เปิดที่หกก็ยังไม่มาคนนะเปิดที่เจ็ดไป เงียบกริบตอนที่ผมบอกเลยเปิดที่เจ็ดก็ทองมาครับผมนะสัญญูมาทุกคนโปรดหลบได้ไหมเป็นคิงครับผมนะมาแล้วหนึ่งตัว โอเคเปิดที่หกครับผมเป็นคิงมาหนึ่งตัวคุณนะ
ช่วงนี้ผมก็การัน
ไปโอ้โหเป็นหินครับทุกคนเป็นหินมานะแต่ผมบอกเลยว่าหินจะเป็นหินหรือเป็นลูกแก้วก็ไม่สำคัญเพราะว่ามาเร็วมาช้าคือมันต้องมาเยอะดีกว่าผมพูดว่าผมพูดว่ามันต้องมาเยอะทุกคนนะมันถึงจะไม่โดนการันตีนะเปิดที่แปดครับผมนะไป
ผมว่ารอดยาก
เปิดที่แปดครับผมนะโอเคเปิดที่เก้าครับผม คิดว่าการันตีแน่นอนจริงๆจากใจพี่
ไม่น่ารอด
รอดยากอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วคือถ้าสมมติว่าไม่จะไม่เอาการันตีแววมันต้องมาตั้งแต่สิบใบแรก ต้องออกไวอ่ะ อันนี้ยังเงียบอยู่เลย ไป อ๋อ เปิดที่สิบครับผม
แบบนี้ก็รอดยาก
ไป อ๋อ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  สิบเอ็ด การันตีทุกคนไม่ต้อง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 ลุ้นจริงๆผมไม่ได้ลุ้นจริงๆเลยนะ ไม่หวังไม่ผิดหวังครับผม ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังขอคิงไม่เยอะพอจะไปทำ figure จริง ตอนนี้คิงมาแค่ตัวเดียวเองนะ โอ้เปิดเพลิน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  ไปผมเปิดไปกี่ใบนะผมขอเช็คก่อนนะผมเปิดเพลินไป ร้อยสามสิบใบนะครับทุกคนนะเหลืออีกห้าสิบใบครับผมนะ ไปยังไงการันตีแล้วทุกคนนะ เหลือห้าสิบเปิดสุดท้ายครับผม มาดูกัน มาดูกันไป ไป ไปโอ้โหเป็นหินนะครับทุกคนนะเรียบร้อยผมบอกเลยเรียบร้อยเรียบร้อย สี่สิบใบสุดท้ายเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วทุกคนนะการันตีแน่นอน โอเครับรับรับผลกรรมครับผมรับผลกรรม ไป มีแค่ ไอ ดี เดียวนะที่ดวงดีนะครับทุกคนนะ ไป ไป เปิดที่ร้อยห้าร้อยหกสิบผมนะ ตอนนี้เปิดแล้วร้อยหกสิบป่ะผมขอเช็คก่อนนะ ร้อยหกสิบครับผมนะอีกสองคนสุดท้ายไปกันการันตีนะครับทุกคนนะไปสองคนสุดท้าย คือถ้าลูกแก้วจะมาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับทุกคนนะ <laughs> ลูกแก้วมาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะ โอ้
อะไรวันที่สายเกินไปอะ
โอ้โหเป็นตัวผมนะฉันยุ่งมากคือตัวมาแค่สองตัวเองผมบอกตรงๆคือน้อยมากถือว่าน้อยมากนะทองออกน้อยมากนะไอดีผมเนี่ย อ๋อค่อนข้างแย่ครับผมค่อนข้างแย่เปิดการการันตีครับผมอะ การันตีจะมีทองแถมหรือเปล่ามาดูกันทุกคนนะ มาดูกันจะมีทองแถมหรือเปล่า การันตีครับผม โอเคเงียบกริบครับผมไม่มีทองแถมนะครับผม ก็เปิดไปหมดร้อยแปดสิบใบพอดีนะครับทุกคนนะก็ได้เป็นคิงพาสสิบในขั้นหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปประสานกันเลยครับผม ประสานปลุกตื่น อย่างน้อยเราก็ได้หินเกลือมาเม็ดหนึ่งทุกคนนะก็เอาไว้ใช้เจ้าตัว ในอนาคตได้ครับผมนะ โอเค ภาษานะผมนะเปิดไป เป็น KingUR Passive พิเศษขั้นหนึ่งครับผม โอเค ก็ถือว่า ถือว่าเกลือไม่เกลือก็ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากกว่าทุกคนนะการันตีก็ถือว่าเกลือนะ โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมนะโอเคครับทุกคนก็อยู่กันใน ไอ ดี ที่ห้านะทุกคนนะเป็น ไอ ดี ของน้องซากิรินะทุกคนนะก็ฝากไปกดติดตามช่องซากิริ ซี เอช กันด้วยนะครับผมนะเหมือนเขาบอกว่าสุ่มเสร็จจะแจก ไอ ดี นะไม่ก็ขายทิ้งนะครับทุกคนนะก็รอไปติดตามกันได้นะครับทุกคนนะเออใครสนใจ ไอ ดี สามารถไปกดซื้อ ไอ ดี ได้นะครับผมนะจะมาสุ่ม KingUR ทุกคนนะมีหินอยู่หนึ่งอันเออมีหินอยู่หนึ่งอันผมบอกเลยว่ามีโอกาสไม่การันตีนะครับทุกคนนะเปิดไปก่อนเลยสิบใบแรกครับผมนะเปิดไปก่อนเลยสิบใบแรกผมนะจะการันตีไม่การันตีมาดูกันทุกคนนะสิบใบแรกกันแล้ววัดกันทุกอย่างเปิดไปก่อนโอ้โหบึ๊บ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 มาไปอะไรอ๋อ ต่อครับผม ผมมารวดเร็วทันใจนะ ผมไปรวดเร็วทันใจทุกคนนะเปิดที่สอง เปิดที่สองยังไง ยังไง โอ้โหเปิดที่สาม เปิดที่สามผมนะ เปิดที่สามต่อกดข้ามอือหือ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 เปิดที่สี่ครับผม ไปต่อเปิดที่สี่ เปิดที่สี่เปิดมากระโดดต่อยอุกกาบาตยังไง ประกายแสงไหมโอ้โหเปิดที่สี่ยังไม่ประกายแสงทุกคนเปิดที่ห้า มาหน่อยดิ มาหน่อยดิ ไป เปิดที่ห้าเป็นประกายแสงไหมทุกคนโอ้โหประกายแสงสีทองมาผมทุกคนนะเปิดที่ห้าแต่ไม่มีทางเลือกเป็นคิงครับผมโอ้โหมาแล้วหนึ่งตัว มาหนึ่งตัวทุกคนนะเปิดที่ห้าผมนะแต่อย่าได้ลูกแก้วเร็วๆดิขอลูกแก้วเร็วๆได้ปะ ถ้าลูกแก้วเร็วๆมาทุกคนเรามีโอกาสไม่การันตีนะถ้าลูกแก้วมาก่อนนะ เปิดที่หกครับผมถ้าเป็นลูกแก้วมาเรามีโอกาสไม่การันตีนะทุกคนนะ ไปเปิดที่เจ็ด ต้องภาวนาให้ลูกแก้วมาทุกคนเราจะไม่โดนการันตีนะ เปิดที่เจ็ดโอ้เป็นลูกแก้วทุกคนอย่างนี้ไม่ต้องการันตีแล้วโอ้ยทำไมดวงดีจังวะซากิริ โอ้โหทุกคนอย่างนี้ไม่การันตีทุกคนนะอย่างนี้ผมบอกเลยไม่การันตีนะสำหรับซากิรินะครับทุกคนนะก็ยินดีกับน้องด้วยนะ ยินดีกับน้องด้วยนะครับทุกคนนะได้แบบไม่ไม่การันตี ถือว่าเอาเรื่องจัดจาไปผม นี่ผมก็เปิดแบบชิวๆเลย ชิวๆเลยน่าจะมาหนึ่งร้อยสี่สิบใบเท่าสมาร์ทนะครับผมคิดว่านะ โอเค อย่างน้อยก็ยังมีดวงดีบ้างแหละวะสอง ไอ ดี นะ เออคนเรามันจะดวงแย่ตลอดใช่ไหมล่ะ ไป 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 โอเคกดรัวๆทุกคนนะ ยังไงเราไม่การันตีละ ผมบอกเลยไม่การันตีละ ไป โอเคไปหนึ่งทองครับผมนะฉันยุ่งมากทุกคนได้โปรดหลบได้ไหมโอเคเป็นเจ้า King Engine นะครับทุกคน ไปกันต่อครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบใบครับผม มาดูกันเป็นตัวอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบใบ หนึ่งร้อยยี่สิบใบ ดูก่อนว่าตอนนี้ขาดอะไรบ้างนะหนึ่งร้อยยี่สิบใบครับผมนะตอนนี้ ตอนนี้ก็เหมือนจะขาดผมขอซ่องก่อน เหมือนจะขาดหินอยู่สามเม็ดครับผมตอนนี้ขาดหินอยู่สามเม็ดนะ ซึ่งเราได้มาแล้วสองเม็ดทุกคนเท่ากับขายอีกเม็ดนึงนะสำหรับหินนะ เหลือเราเปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบใบแล้วตอนนี้ครับผมไปกันต่อหนึ่งร้อยสามสิบใบครับผม หนึ่งร้อยสามสิบใบเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรร้อยสามสิบใบเป็นโอ้โหทุกคน แค่หนึ่งร้อยสามสิบใบด้วยครับผม สำหรับซากิริและทุกคนนะหนึ่งร้อยสามสิบใบ ได้เป็นเจ้าคิงแล้วครับทุกคนนะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบใบด้วยไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบใบด้วย แค่หนึ่งร้อยสามสิบใบผมนะประสานคิงได้นะครับผมโอ้โหเอาจัดจัด เอาจัดจัดทุกคนนะโอ้โหสมแล้วที่ซากิริเขา donate ให้เรานะ คือเนี่ยเขามีบุญไงทุกคนนะเออ แต่ดวงเราไม่ดีเองนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี เรานะ มาโอ้โหร้อยสามสิบใบครับทุกคนนะคิงพาร์ทหนึ่ง ตึงๆโอ้โห เอาเรื่องจัดทุกคนนะสำหรับซากิรินะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี ของซากิรินะผมก็ฝากกดติดตามช่องของซากิริด้วยนะครับทุกคนนะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนนะสำหรับการสุ่มหาคิงไปทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบ ใบทั้งหมด ห้า ไอ ดี ครับผมนะ ทุกคนคิดว่า ไอ ดี ไหนดวงดีสุดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็รอติดตามผมใน อี พี ต่อไปกันได้นะครับทุกคนนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ